ทำบุญตักบาตรและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ วันที่ 29 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยคณะบุคลากรและเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อบำเพ็ญกุศลถวายแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้หายจากอาการประชวรโดยเร็ว ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 5 รูป ณ วัดภูเขาดิน หมู่ 5 ตำบลกุแหระ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจืดรวม 50,000 ตัว ได้แก่ลูกพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 20,000 ตัว ปลาบ้าหรือปลาสุลต่านจำนวน 15,000 ตัว และปลากระแหจำนวน 15,000 ตัว ณ โครงการอ่างเก็บน้ำเสม็ดจวน หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 3 อ่างเก็บห้วยลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หมู่ 6 ตำบลกุแหละ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับคณะผู้บริหาร และคณะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุแหละ และชาวบ้านในพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสามารถติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ